สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็วันนี้อยู่ที่ใกล้สนามบินน้อยบายนะครับที่ เมืองฮานอยนะครับออกมาได้นิดเดียวนะครับ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับขึ้นรถสาย ศูนย์เจ็ด มานะครับก็จะมีที่พักมากมายเลยครับสำหรับคนที่ต้องการที่พักที่สนามบินนะครับใกล้สนามบินแต่ว่าไม่ ไม่เข้าเมืองอะไรอย่างนั้นนะครับนี่ฮะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นที่พักหมดเลยครับ ยาหงีนะครับยาหงีเนี่ยก็ Hotel อะไรเงี้ยเป็นที่พักหมดเลยครับนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองหาที่พักดูครับ นี่ครับไม่น่าเชื่อเลยครับเป็นที่พักทั้งนั้นเลยนะฮะ สุดยอดมากเลยครับเนี่ย คงตอบสนองกับคนเวียดนามที่เขามีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เขามาพักแล้วเพื่อเดินทางเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าใครที่จะต้องเดินทางเช้าๆใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครอยากได้ประหยัดจริงๆนะฮะ ถ้าไม่กังวลเรื่องเที่ยวมากเนี่ยก็ เนี่ยครับใช้ นั่งรถสายสิบเจ็ดมาจากลองเบียนนะครับใกล้ทะเลสาบแล้วมาขึ้นแถวเนี้ย นะแล้วก็พักที่นี่ก่อนที่จะเดินทางก็ได้นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่จะเดินทางเช้านะครับแล้วก็แต่ก็จะเสียช่วงเย็นที่อยู่ในฮานอยไปอีกหนึ่งวันนะฮะ โอ้สุดยอดครับ โอ้สุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมหาที่พักก่อนครับ